ชมวิวเช้าๆครับ วันนี้ก็วันที่สิบหกนะครับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับเวลา เจ็ดโมงเช้า ยี่สิบสี่นาทีวันนี้ตรงกับวันศุกร์ ชมวิวตอนมีแสงแดด วันนี้ก็เกษตรกรลงนาปลัง เย็นสบายครับ สิบเจ็ดองศา ชมวิวชมวิวชมวิว ไปกันเลย สุดสัปดาห์นะครับ แป๊บเดียวเลยครึ่งเดือนมาแล้วนะครับ เพิ่งผ่านเทศกาลปีใหม่มาไม่นานนะครับ ชมวิวเช้าๆครับอากาศดีครับ เย็นสบายมีลมเล็กน้อยนะครับ ชมวิวชมวิวเช้า ชมวิวเช้าเช้า ไปกันเลยไปกันต่อ ถึงบ้านแล้ว ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ